สวัสดีครับ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากมาก
เหนื่อยเหนื่อยมากๆ วันนี้กินข้าวกับอะไร วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
Was muss ich sagen? <laughs> Was muss ich sagen?
ไม่เข้าใจ <laughs> เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
วันนี้กินมาม่าต้ม
อ่าครับ
มาม่า <laughs> ไม่รู้เรื่อง
Ah,
<laughs> สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
du überrumpelst mich.